เพื่อนๆครับความเข้าใจในเรื่องของการลำเลียงน้ำและก็ธาตุอาหาร ในต้นไม้โดยเฉพาะในต้นทุเรียนเนี่ยทำให้เราเข้าใจการเข้าทำลายของไฟทอปธอร่าได้ดีขึ้น ปกติถ้าเกิดเราเอากิ่งของไม้ยืนต้นไม้ผลมาดูเนี่ย ก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกันที่พิยาประมาณเนี้ยทางด้านขวามือเป็นกิ่งลองกองซ้ายมือเป็นกิ่งทุเรียนจะเห็นว่าบริเวณขอบนอกเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะสีดำๆ อันนี้เราเรียกภาษาชาวบ้านว่าเปลือกไม้จริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่พื้นผิวที่เป็นเปลือกไม้เนี่ยมันจะเป็นท่อลำเลียงอาหาร ท่อลำเลียงอาหารของไม้ผลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นลองกองเนี่ยสามารถที่จะลำเลียงอาหารที่ผลิตได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงไปในทิศทางขึ้นสู่ยอดแล้วลงไปเลี้ยงรากได้คือมันขึ้นได้ทั้งบนทั้งล่างกันเถอะส่วนบริเวณด้านในที่เราเห็นสีขาวๆบางคนโอ้ยแก่นไม้ บางตระกูลนี่โอ้โหเป็นรอยสวยงามใช่ไหม อันนี้ข้างในนะครับมันจะประกอบด้วยท่อน้ำจะเป็นส่วนใหญ่ เราเรียกว่าไซเลม ข้างนอกท่ออาหารเรียกโฟลเอมนะภาษาอังกฤษส่วนภาษาไทย ก็เรียกท่ออาหารข้างในก็เป็นท่อน้ำคราวนี้เนี่ยข้างในนี้ถามว่ามีโอกาสจะมีท่ออาหารไหมก็มีครับข้างนอกนี้มีโอกาสจะเป็นท่อน้ำไหมก็มีครับแต่มันมีน้อย เพราะนั้นขอให้เข้าใจว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงท่อน้ำเนี่ยเราจะพูดถึงบริเวณข้างในที่เป็นเนื้อไม้เป็นแก่นไม้เนี่ยจะเป็นท่อน้ำ คราวนี้นะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสเจอต้นที่ไฟทอปธอร่าเข้าทำลายพี่ยามอยากให้ลองเอามาแล้วลองเอาเลื่อยมาลองหั่นดูสังเกตดูได้เลยครับการเข้าทำลายของเชื้อราเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีดำๆหมดเลยเป็นสีดำๆดำๆดำๆเห็นชัดเจนเลยก็คือมันขึ้นมาตามท่อน้ำนั่นเองเพราะว่าปกติไฟทอปธอร่ามันมาได้ทั้งน้ำทั้งอากาศแหละแต่โดยส่วนใหญ่หน้าฝนเนี่ยมันมาทางน้ำแล้วน้ำเข้าโคนต้นไหนเข้ารากมันก็ขึ้นสู่ลำต้นมันก็ทำให้เกิดการขยายพันธุ์อยู่ข้างในแหละพอขยายพันธุ์แล้วมันก็ออกมาข้างนอกคราวนี้พอออกมาข้างนอกปุ๊บตอนเช้าเราเดินดูต้นเนี่ยอาจจะเห็นอาการที่เรียกว่าต้นฉ่ำเป็นน้ำเยิ้มเป็นรอยเน่า เพราะอะไรครับเพราะว่าไฟทอปธอร่าเนี่ยอยู่ใน ท่อน้ำเนี่ย มันแค่ขยายพันธุ์แต่มันยังไม่สามารถจะย่อยสลายอะไรมากเนื่องจากในท่อน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นเซลล์ที่ตายแล้วมันก็ใช้น้ำในท่อน้ำนะครับเพื่อให้ตัวเองขยาย พันธุ์ขึ้นมา พอมันขึ้นมาปุ๊บคราวนี้ มันก็ไปกินตัวเปลือกไม้ในท่ออาหารมีอะไรครับมีสารอาหารมีแป้ง นี่แหละเป็นอาหารอย่างดีของ เจ้าเชื้อราเลยคราวนี้ชาวสวนเราทำยังไงครับเวลาที่เราเดินเจอแล้วโหวันนี้ มี รากเน่าโคนเน่านะบางคนก็ไปเอาที่ขูดเปลือกขูดออกก็จะขูดบางทีก็ฟันต้นนะฟันครึ่งต้นฟัน เห็นมันขึ้นมาจากรากใช่ไหมก็ฟันตรงประมาณสูงมาจากโคนต้นสักประมาณ2 ฟุตประมาณนั้นน่ะฟันรอบเลย แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจว่า จริงๆแล้วไฟทอปธอร่าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาทางท่ออาหาร มันขึ้นมาทางท่อน้ำแล้วพอเรามีโอกาสไปเลื่อย ภาคตัดขวางดูเนี่ยเห็นการเข้าทำลายเนี่ยอันนั้นน่ะก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆสวนที่ไปตัดท่ออาหาร เอาพวกเบทาแล็กซิล เอาคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ไปทาแล้วสุดท้ายต้นก็โทรมก็ตายอยู่ดี เนื่องจากว่าเราไม่ได้ ควบคุม ปัญหาอย่างแท้จริง คราวนี้วิธีการที่พยายามแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์ในการทำสวนเพียงพอเนี่ย เวลาที่ตอนเช้าเราเดินสำรวจแปลงเนี่ยใบทุเรียนจะบอกถึงสุขภาพของต้นทุเรียนเราได้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดใบเขียวเป็นมันวาวเนี่ยแสดงว่าต้นมีสุขภาพดี ระบบลำเลียงน้ำระบบการลำเลียงอาหาร ดี แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ ใบเกิดอาการกล้าน อาการสีเหลือง หรือมีจุดๆ ขอให้เราเข้าใจแล้วว่ามันเริ่มจะมีบางอย่างผิดปกติ ถ้าเป็นนักโรคพืชก็บอกว่าโดนเชื้อโรค ถ้าเป็นนักธาตุอาหารบอกขาดธาตุอาหาร ถ้าเป็นนักกีตาอาจจะบอกมีแมลงเข้ามา อะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ชาวสวนจะต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ลองสังเกตเองว่าต้นทุเรียนตัวเองมีอาการแบบนี้ ป่วย เพราะอะไร การเดินสำรวจแปลงทุกเช้าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ กลับมาที่เรื่องของระบบท่อน้ำ ระบบการลำเลียงธาตุอาหาร ตรงนี้ที่บอกว่ามันเกี่ยวพันกับการขยายตัวการเข้าทำลายของไฟทอปธอร่าเนี่ยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับ โดยสรุปก็คือว่าไฟทอปธอร่าโดยส่วนใหญ่นะมันเข้ามาทางรากเข้ามาทางระบบน้ำแต่ถ้าเกิดมันมาทางอากาศอันนั้นก็อาจจะลงมาที่ท่ออาหาร แต่โดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นน้อย เพราะนั้นเราถึงเรียกมันว่าโรครากเน่าโคนเน่าเนื่องจากมันมาจากระบบน้ำ สิ่งที่เห็นอย่างแรกคือบริเวณโคนต้นเนี่ยเน่าก่อนนะครับ การเข้าใจเรื่องของระบบการลำเลียงท่อน้ำท่ออาหาร จึงจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนที่เราจะไป หาวิธีการบริหารจัดการกับไฟทอปธอร่าครับ ครับเดี๋ยวเราไปเดินดูในแปลงกับพี่พงเทพด้วยกันนะครับ ว่าการตรวจสอบใบและรากว่าเกิดโรคไฟทอปธอร่าเข้าแล้วเนี่ยดูยังไงต้นนี้เป็นไหมเนี่ยอย่างนี้
ใบ เป็น
เนี่ยขอดูใบพี่อย่างกรณีที่เราจะดูใบมันง่ายๆดูยังไงเนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นด่างๆด่างๆซิกๆออกมาเนี่ยมันจะขาดวิตามินหรอก โรคมันลงนะ
นี่แหละ
เนี่ยมันไม่ได้เพี้ยเพออะไรลงเนี่ย มันแสดงขึ้นมามันเป็นโรคแล้วเนี่ย
ใบเงาเงาเงี้ยเหรอ
บางคนไปแก้เนอะโอ้ยไม่ใช่หรอก
มันไม่สดใสเนาะ
ไม่ใช่หรอกเนี่ย
เออ ใบมันไม่ใสนะ
ใบยอดมันต้องสดใสกว่านี้นะ
เป็นหมดแล้วเนี่ย เกลี้ยงหมดแล้วทุกต้นตามมีถากเห็นหมดแล้ว
อืม ใช่
ที่ไม่เนี่ยที่นี่เห็นชัดไหม
ลง
ครับ
เนี่ย
ลงรากก็
เห็นป่ะเนี่ยมัน
อ่า
ครับ
จะเป็นเห็นไหม
ใช่ใช่อันนี้เห็นชัดเลยค่ะ
เนี่ยมันลากขึ้นมาใช่ไหม
โอ้นี่เนาะ
เนี่ยมันลากขึ้นมา
นี่เห็นไหมลงรอยนี่
จากลากขึ้นมาแล้ว
ลงรอยนี่ค่ะ
เนี่ยปัญหาใหญ่ของทุเรียนเนี่ย
อื
ครับ
ม
โอ้อันนี้ใบอย่างนี้นี่เป็นชัวร์เลยเนี่ยเหรอ นี่เดี๋ยว
เอาไม้ใส่ก็ใส่
นี่มีทั้งลาจุดสนิม
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ที่มองออกหมดอะ
เอานี่นี่นี่อันนี้ใช่
เนี่ยเห็นหมดอะ
นี่เลยเนี่ยเห็นชัดเลย
มันขึ้นมาเนี่ยขึ้นจากรากมา
เห็นเห็น เห็นแถบ
มันขึ้นรากมาเลยนะ
อืม
นี่มันจะสะท้อนมาที่กิ่งที่ก้านมันแล้ว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยใบเงี้ยจริงไม่ได้เป็นไอ้ขาดธาตุอาหารนะหรอกเป็นโรคแล้ว
โหนะ ครับ